วันนี้ตอนเย็นเรามาหาตีปลาช่อนตามกุเลต หมายหมายสวยหมายสวย อากาศเย็นๆน่าจะกัดดีน่าจะกัดดี มาแล้วแต้มแรกแต้มแรก ใส่บล็อกใส่ห้าวฮือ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  ตัวเล็กเกิน เราปล่อยมันก่อน อุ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  นี่ไปแล้วให้มันโตก่อน โดนแล้วไซโล อ้วนปึกเลย หมายวิ่งหมายวิ่ง หมายวิ่งครับหมายวิ่ง เราอยู่ไหนไม่รู้ อันนี้คือหมายวิ่ง หมายวิ่งครับหมายวิ่ง
ไม่เอา ผมรู้แล้ววันไม่ไหวแล้ว
หมักเลือดอกไก่ นั่งตกปลาโดปลาช่อน ดูดิจะได้ผลไหม โอ้โห ตัวนี้ต้องมีไซส์เกือบเกือบโล นี่ ตัวนี้ไซส์ไซส์ห้าวไซส์ปอก โอ้โห ไซส์ มีไซส์ใหญ่กับไซส์เล็ก บึกบึกไซส์เป็นโลนี่ ก่อไฟแล้วก่อไฟแล้ว รอเผาเลย คนเราต้องมีความสุขบ้าง